ในลำดับต่อไปก่อนที่จะได้วางดอกไม้จันทน์ทางโรงงานประสาทไพศาลศิลป์อำเภอสันป่าตองนะครับจะได้มอบทุนให้แก่ กองทุนของ กลุ่มชาปนกิจนะครับสงเคราะห์ บ้านสงหารและเชิญพ่อหลวงชวลิตลิยองนะครับได้เป็นตัวแทนของกองทุนได้เข้ารับจากโรงงานประสาทไพศาลศิลป์เรียนเชิญครับ ครับและในลำดับนี้กับรัตนาพระเดชพระคุณทั้งนั้นมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพวชิราธิบดี เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุทธ์เจ้าวัดวัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวง ได้เมตตาได้นำพระสงฆ์ทั้งนั้นได้วางดอกไม้จันทน์นะครับ นิมนต์พระสงฆ์สามเณรทุกรูปนะครับได้ติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาวางดอกไม้จันทน์ปลงธรรมสังเวชร่วมกันส่งดวงวิญญาณของคุณแม่โฉมฉาย วรรณภูลท่านผู้วายชนในโอกาสนี้กับรัตนาพระคุณเจ้าทุกรูปครับ หลังจากที่พระสงฆ์สามเณรทั้งนั้นได้เมตตาวางดอกไม้จันทน์แล้ว ก็ขอเรียนเชิญ ออกไปบ้านบางปูนเนาะ พระคุณเจ้าได้เมตตาวางดอกไม้จันทน์แล้วขอเพิ่มพระอาศัย ลูกเต้าเหล่าหลานกำลังวังชาผู้มีบาแข็งแข็งนักนะครับเนอ ช่วยกันประคับประคองยังสังขารธรรม ของคุณแม่โฉมฉาย วรรณภูล ไปสู่เชิงตะกอน สำหรับผู้มีความรู้ ผู้มีความเข้าใจเรียนเชิญนะครับเนอ กระเดียวญาติพี่น้องลูกเต้าหลาน คณะลูกศิษย์ท่านใด ที่จะได้ไปสุมาคารวะสรีระสังขารธรรม หากแม้ว่าลูกหลาน ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ได้ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี ต่อคุณแม่โฉมฉาย วรรณภูล ลูกหลานญาติพี่น้องก็จะได้ไปขออโหสิกรรม ใน วาระสุดท้าย ประชุมเพลิงศพในวาระสุดท้าย ในนามของคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาส่งคุณแม่โฉมฉาย วรรณภูลในวันนี้ ได้ โปรดลุกยืนขึ้นนะครับสำรวมจิตของทุกท่านนั้นเพื่อเป็นเอกัคตาจิตเป็นจิตใจดวงเดียวกัน เพื่อเป็นการไว้อาลัย ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ปฏิบัติจนกว่าจะสมควรแก่เวลาเรียนเชิญครับ พอสมควรแก่เวลาขอบพระคุณทุกท่านครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งสุภาพบุรุษ และสุภาพสตรีทุกท่านนะครับได้ร่วมกันวางดอกไม้จันทน์ ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่โฉมฉาย วรรณพูล ในโอกาสนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ หลังจากวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วเรียนเชิญท่านผู้มีรับของที่ระลึก ที่ทางคณะเจ้าภาพได้มอบเป็นปฏิการะแทนคำขอบคุณในการบำเพ็ญกุศล ในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติเสียสละ เวลาอันมีค่าของท่านนั้น ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในการบำเพ็ญกุศล ได้ร่วมกันส่งสการตานข้าว ยัง สรีระสังขารธรรมคุณแม่โฉมฉาย วรรณพูล ในวาระโอกาสนี้นะครับหากแม้ว่าการบำเพ็ญกุศล ในวันนี้นั้นขาดตกบกพร่อง คณะท่านเจ้าภาพลูกหลานได้ต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติมาทั่วถึงด้วยประการใดก็ดี สิบนิ้วของลูกหลานทุกผู้ทุกคน กราบสุมาอภัยสำหรับทุกท่าน นะครับมาณโอกาสนี้ ใดกุศลใดที่ลูกหลานได้กระทำบำเพ็ญแล้ว นะครับขอขอจงได้ส่งยุดวงวิญญาณของคุณแม่นั้น ให้ได้สู่สุคติสัมปรายภพตามเจตนาปรารภของคณะเจ้าภาพลูกหลานจงทุกประการ และบุญกุศลส่วนหนึ่ง ก็ขอจงได้สะท้อนย้อนมาสัมพิทักษ์รักษา บรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติท่านสาธุชนทุกท่าน นะครับให้ได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มี โชคมีลาภ มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับเหมือนกันทุกผู้ทุกคน วันพุธเนอะสิบหกกุมภาพันธ์ เลขอย่างวันนี้หกหก ถ้าหกหกออกวันพุธ ตกหารลอยเป็นบ้าน อาจารย์ปอเนาะ หกหก พรุ่งนี้ที่หกกุมภานะครับเนอะโอ้ก็เป็นบ้านอย่างโอ้เอาพอดี ขอบพระคุณทุกท่านนะครับเนอะใครจะอยู่ส่งสการประชุมเพลิงก็เรียนเชิญในศาลา ท่านใดมีภารกิจอาจจะไปต่อก็ขอทุกท่านนั้นอาจได้เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับเหมือนกันทุกผู้ทุกคนรับของที่ระลึกแทนคำขอบคุณ จากลูกจากหลาน แถมบกี่นาทีไปไปหน้านี้ ปราสาทแก้ววิมานคำจตุรมุขพิมาน ห้าชั้น อันงดงามอย่างยิ่ง พร้อมกับหีบศพและสรีระร่างของคุณแม่นั้น ก็มีมูลค่าหลายหมื่น ก็จะถูกพระเพลิงเผาผลาญ เหลือไว้ซึ่งคุณงามความดี เหลือไว้สิ่งที่ที่แม่เคยสอนเคยพร่ำเคยบอกกับลูกกับหลาน ความจำความทรงจำอันใด ที่แม่เคยสอนให้ลูกให้หลาน ที่แม่ได้ปฏิบัติเป็นเนติแบบอย่างให้กับลูกกับหลาน ลูกหลานก็จะจดจำไว้ ตราบนานเท่านาน ตั้งนี้ต่อไป ก็จะเป็นตำนานที่มีชื่อว่าโฉมฉายวันณาพูล จะได้จารึกไว้ให้ลูกให้หลานได้จดจำ ถึงแม้ว่าคุณแม่นั้นจะจากของเรา ไปแต่เพียงร่างกาย แต่คุณงามความดีสิ่งที่คุณแม่ได้ปฏิบัติเป็นเนติแบบอย่าง ลูกหลานก็จะได้จดจำไว้ตราบนานเท่านานนะครับเป็นอนุสาวรีย์ชีวิต อาจจะได้บันทึกไว้ เรียบร้อยแล้วยังครับ นะครับเนาะ บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระเทพวชิราธิบดี เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุทธเจ้าวาดวัดป่าดาราภิรมย์พระลำหลวงได้เมตตากดสวิตไฟประชุมเพลิงส่งสการตามคาบแม่ชมชายวันณพูลณโอกาสบัดนี้นะครับ
ปัญจ ขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญา สังขารขันโทวิญญาณขันโทตถาคตโมรูปขันโทยังกิจิรูปัง ตานาคตาปัจจุป ตังอาสตังวาปะหิทาวาโอลาริกังวา วาหินังวาปานิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกชังอภิสัญโยหิตวะ เจปิตวะอะยังวุจจติรูปขันโท
ของครอบครัววรรณภูล กราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมในพระมหาเถรานุเถระ
And
ครูบาอาจารย์ทุกรูป ได้เมตตากับครอบครัวลูกเต้าเหล่าหลานในโอกาสสรีระสังขารธรรมของคุณแม่โฉมฉาย วันณพูลเป็นที่เรียบร้อยขอทุกท่านได้เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพในนามของครอบครัววรรณพูลญาติพี่น้องทุกท่านขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติญาติพี่น้องท่านสาธุชนทุกท่านมาณโอกาสนี้ครั้งหนึ่งครับขอทุกท่านนั้นได้เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพขอบพระคุณครับ